ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ด่วนกองทัพลาวลุยแล้ว รถถังปืนใหญ่อัตราจรและจรวด BM ซ้อมรบเดือดชายแดนเขมรขณะที่ทหารกัมพูชายอมแพ้หนีทัพอือจากที่กองทัพภาคที่ 2 ค่ะได้มีการสรุปสถานการณ์การสู้รบในวันที่ 16 โดยฝ่ายกัมพูชาพยายามที่จะยึดคืนพื้นที่โจมตีจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ฝ่ายไทยเข้าควบคุมไว้ได้ขณะที่ก็มีการรายงานการปรากฏของกองทัพลาวด้วยอาวุธหนักกระหึ่มชายแดนกัมพูชาทั้งนี้กองทัพภาคที่ 2 ได้มีการระบุเอาไว้บางช่วงว่าโซนช่องอ่านม้ากองกำลังของเราดำเนินการเชิงรุกตามแผนปฏิบัติการรวมถึงการบุกค้นการวางตำแหน่งและการเสริมความมั่นคงให้กับเป้าหมายที่กำหนดไว้พื้นที่3เท่าดอนตรุดภูผีสัตตโสมพนมประสิทธิ์ช่องตาเทากองกำลังกัมพูชามีการใช้ปืนครกปืนใหญ่และจรวด BM21 ปะทะอุปกรณ์ของเรากองกำลังของเราตอบโต้ด้วยการต่อต้านและใช้ปืนใหญ่เพื่อทำลายเป้าหมายของศัตรูหลายตัวพื้นที่ผาหมออีแดงห้วยตามาเรียการประทะเป็นระยะระยะเกิดขึ้นระหว่างสองค่ายกองกำลังกัมพูชาค่ะได้มีการใช้อาวุธเบาปืนครกปืนใหญ่โดยผลกระทบค่ะเกิดขึ้นในโรงเรือนและหมู่บ้านสเม็งและบ้านภูมิสรอนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษกองกำลังของเรามีการตอบสนองต่อสายเสบียงของศัตรูพื้นที่ภูมะเขือพลานหิน8ก้อนกองกำลังกัมพูชายิงจรวดรวมทั้ง BM21 ตกมาหลายครั้งบนยอดภูมะเขือและในพื้นที่พลานหิน8ก้อนกองกำลังของเรามีการยิงปืนใหญ่นอกจากนี้พบเห็นโดรนขนาดใหญ่บินเขตภูมะเขือไปยังผาหมออีแดงกองทัพภาคที่ 2 จะนำมาตรการทั้งหมดให้ถึงขีดจำกัดเพื่อรักษาเอกราชและอำนาจอธิปไตยของประเทศชาติให้มั่นใจว่าความมั่นคงที่ยั่งยืนและเพื่อส่งต่อเกียรติและศักดิ์ศรีให้กับประชาชนชาวไทยล่าสุดวันนี้ 24 ธันวาคม 2568 ใน Facebook Army Military Force ค่ะได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความรายงานถึงความเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชารวมถึงอีกประเทศเพื่อนบ้านที่น่าสนใจ 2 โพสต์ต่อเนื่องกันดังนี้ทหารกัมพูชาหนีทัพโพสต์แคปชั่นต้านไม่ไหวแล้วจำเป็นต้องออกมาล่าสุด 23 ธันวาคมกองทัพสปป.ลาวฝึกซ้อมยิงปืนใหญ่อัตราจรไซส์ผ่าน 2S3 อากาศยาน 152.4 มิลลิเมตรและจรวดไหลลำกล้อง BM14 ปี 1950 ในพื้นที่แขวงอัตตปือซึ่งอยู่ติดกับกัมพูชาต่อมาโพสต์ดังกล่าวค่ะเมื่อถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่ามีคนค่ะเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากซึ่งก็มีบางข้อความที่พูดถึงอาวุธของกองทัพที่น่าสนใจเช่น BM14 นี่เก่ากว่า BM21 นี่นะครับแต่โดยรวมแล้วสปป.ลาวอาวุธจะทันสมัยกว่าเขมรและส่วนใหญ่ที่ประจำการอยู่จะเป็นของโซเวียตรัสเซียคุณภาพเหล็กจะดีกว่าค่ายจีนเยอะเคยเห็นสปป.ลาวใช้รถถังโซเวียต T-34 สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุคสตาลินมาซ้อมรบอยู่นะครับ T-34-85 ลาวส่งคืนรัสเซียแล้วนะครับ ตอนนี้จะมีพวก T54 50 แล้วก็ T72 B3 ครับ อาวุธจีนก็มีอยู่เป็น RS5 ครับ ส่ง T34 คืน แล้วตีแลกกับ T72 แต่ไม่ใช่ตัว B3 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด T34 รัสเซียขอแลกกับ T72 แล้วครับ เนื่องจากในรัสเซียไม่เหลือ T34 อยู่เลย รัสเซียต้องการรถถังไปเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ จึงเสนอขอแลกกับ T72 รถสงครามโลกแลกกับรถสงครามเย็นโคตรจะคุ้ม BM21 ของสปป.ลาวมีมานานแล้วสมัยโซเวียต แต่ไม่ค่อยได้ใช้ครับ
ทุกคนพร้อมรับมือสงครามใหญ่ที่ใกล้ขยายเป็นสงครามโลกบ้างหรือยัง ทั้งที่ยูเครน ทวีปยุโรป ตะวันออกกลาง อเมริกาใต้ แปซิฟิก มหาอำนาจแข่งกันทดลองนิวเคลียร์อย่างหนัก เกจิดังอย่างหลวงปู่ชอบฐานสะโม เคยเตือนมาแล้ว ยิ่งใกล้บ้านเรา ไทย กัมพูชา คือจุดเปราะบางของโลกไม่แพ้ที่อื่น
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @shopsi.store หรือโทร 0942369493
สู้ได้ ปลอดภัย รู้ทัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องวิตก